ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจจริงนะเอ๊ะน้ำมาจากไหน มองซ้ายมองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เอ๊ะน้ำมาจากไหน ตกลงมาเปาะแปะ สวัสดีค่ะเด็กๆหลังจากที่เมื่อวานคุณครูดีมได้สอนเด็กๆเรื่องอุปกรณ์ป้องกันฝนไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูดีมจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่สัมพันธ์กับการเกิดฝนค่ะ เหตุการณ์ที่สัมพันธ์กับการเกิดฝนจะมีอะไรบ้างนะ วันนี้นะคะเราจะมาลองเป็นนักกรมอุตุกันเราจะมาพยากรณ์อากาศกันนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ ก่อนการเกิดฝนนะคะจะสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าอยู่ๆเด็กๆรู้สึกร้อนอบอ้าวเหงื่อเหนียวตัวเต็มไปหมดทั้งทั้งที่อากาศก็ดีไม่ได้มีแดดเลยแต่ทำไมรู้สึกร้อนรู้สึกอบอ้าวอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะต้องมีฝนตกแน่ๆเลยเพราะว่ารู้สึกเหนียวตัวรู้สึกอบอ้าวค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สองค่ะ เด็กๆลองออกไปสังเกตตรงหน้าต่างหรือนอกบ้านดูนะคะแล้วแหงนดูท้องฟ้านะลูกว่าวันนี้สภาพอากาศบนท้องฟ้าเป็นยังไง ถ้าวันนี้ อากาศบนท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแจ่มใส มีแดดอันนี้เด็กๆคิดว่าฝนจะตกไหมคะ อ่าไม่ตกแต่ว่าถ้าเด็กๆออกไปดูแล้วอุ้ย บนท้องฟ้ามีเมฆเต็มเลยแล้วก็มีเมฆสีดำๆด้วยนะกำลังเคลื่อนตัวใหญ่บนท้องฟ้าเลยอ่าเด็กๆเห็นอย่างนี้แล้วรู้เลยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ ใช่ค่ะฝนกำลังจะตกนั่นเองถ้าก่อนไปไหนเด็กๆก็ต้องดูท้องฟ้าใช่ไหมลูกแล้วก็สังเกตถ้าเห็นว่าท้องฟ้าครึ้ม อ่าท้องฟ้าครึ้มรู้สึกเหนียวตัวแสดงว่าฝนกำลังตกแน่ๆเลย อ่าต่อไปนะคะ เราจะมา พูดถึงเหตุการณ์ตอนฝนตกค่ะ อ่าพอฟ้ามืดครึ้มแล้วใช่ไหมลูกฝนมันก็ตกลงมาเลย เฮ้เด็กๆดูสิพอฝนตกแล้วเป็นยังไงคะ อ่ามีเม็ดฝน ตกมาจากฟากฟ้าเต็มไปหมดเลยตอนฝนตกอย่างนี้เราก็ต้องควรอยู่ใน ในบ้านในอาคารนะลูกไม่ควรออกไปเล่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆได้สังเกตไหมคะระหว่างที่ฝนตกจะมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นด้วย เด็กๆได้ยินไหมคะ ใช่ค่ะจะมีปรากฏการณ์ฟ้าแลบแล้วฟ้าร้องค่ะ อ่าฟ้าแลบนะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากประจุขั้วบวกบนท้องฟ้ากับประจุขั้วลบบนท้องฟ้าเขาพุ่งมาชนกันอย่างแรงเลยค่ะทำให้เกิดเป็นสายฟ้าพาดขึ้นมาบนท้องฟ้าเรียกว่าฟ้าแลบค่ะ และและเด็กๆลองสังเกตดูนะพอมีฟ้าแลบแล้วนับหนึ่ง สอง สาม สี่ อืมอะไรตามมาคะเด็กๆฟ้าร้องนั่นเองคำรามตามมาเลยเสียงดังน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตนะลูกถ้าฟ้าแลบนิดเดียว ฟ้าร้องก็จะดังมานิดเดียวแต่ถ้าฟ้าแลบ ใหญ่น่ากลัวมากฟ้าร้องก็จะตามมาใหญ่น่ากลัวกว่าเดิมอีกเลย แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าฟ้าแลบกับฟ้าร้องเขาเกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ อ่าแต่ว่าแสงจากฟ้าแลบเนี่ยมันเดินทางไวกว่าเสียงฟ้าร้องทำให้เราเห็นฟ้าแลบก่อนและตามด้วยเสียงฟ้าร้องตามมาค่ะ อ่าเด็กๆเห็นฟ้าแลบน่ากลัวใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นนะคะระหว่างที่ฝนตกมีฟ้าแลบฟ้าร้องเราไม่ควรออกนอกอาคารนะคะไม่ควรไปยืนตรงพื้นที่โล่งแจ้งเพราะว่าอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดการเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงมาได้นะคะถ้าโดนฟ้าผ่าก็จะเสียชีวิตเลย น่ากลัวมากๆค่ะ ต่อไปนะคะหลังฝนตกเสร็จไปแล้วเด็กๆดูท้องฟ้าเป็นไงเลยลูก อ่าเป็นสีฟ้าสดใสเลยเหตุการณ์หลังฝนตกนะคะแล้วก็จะได้กลิ่นไอดินขึ้นมาใช่ไหมลูกแล้วก็ถ้าดูบนท้องฟ้าก็จะเห็นอะไรคะเด็กๆเห็นสายรุ้งอ่าทอดข้ามผ่านสวยงามเลยอ่าเพราะว่าสายรุ้งเนี่ยจะเกิดขึ้นเสมอหลังจากเหตุการณ์ฝนตกนะคะ อ่าสายรุ้งนะคะลูกเกิดจากการที่พระอาทิตย์เนี่ยเขาส่องแสงลงมาตกกระทบกับพื้นผิวน้ำนะคะทำให้เกิดการหักเหของแสงนะคะแล้วก็สะท้อนขึ้นมาบนอากาศกลายเป็นสายรุ้งเลยนะก็มีสายรุ้งมีทั้งหมดกี่สีคะมีทั้งหมดเจ็ดสีนั่นเองนะคะ
โดยสายรุ้งนะคะจะประกอบไปด้วยสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีคราม และสีม่วงค่ะ
วันนี้นะคะครูดีมก็สอนเด็กๆไปแล้วใช่ไหมลูกเกี่ยวกับวิธีสังเกตเหตุการณ์ก่อนฝนตกระหว่างฝนตกและหลังฝนตกนะคะ ครูดีมก็หวังว่าหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้จากคุณครูแล้วนะคะก็จะสามารถ เป็นนักกรมอุตุน้อยนะคะสามารถพยากรณ์อากาศได้ในวันนี้ว่าเอ๊ะวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ตกนะคะเพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมเตรียมอุปกรณ์ต่างๆใส่ไว้เวลาออกไปข้างนอกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูดีมก็ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ